และนั่นแหละครับผมคือ เอ็ม วี ใหม่ล่าสุดของ Idol Girl Group สาวหน้าใสกลุ่มใหม่ของไทยครับกับ Siamese Kittenz และนั่นคือแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับผมก่อนอื่นเลยสวัสดีกันเลยครั
สวัสดีครับ
บ นี่คือประวัติศาสตร์การถ่ายรายการที่คนเยอะที่สุดนะฮะชื่นตาชื่นใจมากเลยทีเดียว
สุดยอด
สังเกตครับพี่เลสจะเงียบมากนะฮะ
ทำไมครับ
ตาเขาจะเป็นสีดำแต่ว่าตาจริงๆเขาจะมองน้องๆอยู่นะฮะ
พูดอะไรออกมาครับแหม
เอาละแน่นอนว่าน้องๆหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จักการแนะนำตัวกันสักนิดนึงดีกว่าครับผมแต่ละคนชื่ออะไรกันบ้างครับเริ่มจาก
อ่ะ ทางไหน
สายสุดแล้วกัน
สวัสดีค่ะ ชื่อจุยนะคะ อายุสิบสี่ค่ะ
ครับผมต่อเนื่องเลยลูก
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์ค่ะ อายุสิบสี่ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟย์ค่ะ อายุสิบสี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเฟดค่ะ อีกสี่วันจะอายุสิบสี่แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหลิวค่ะอายุสิบสี่ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะแพตตี้นะคะอายุสิบสามน้องเล็กของวงค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ หนูน้อยบัวส้มใหม่ค่ะ
อายุเท่าไหร่ลูกทำไมไม่พูดครับ
สิบห้า
อ๋อ
เดี๋ยวแก่ เดี๋ยวแก่
ถ้าเกิดน้องแก่พวกเราก็ไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แล้วล่ะครับผม
ขนาดนั้น
Siamese Kittenz ครับก่อตั้งได้ยังไงลูก
ค่ะ เป็นการรวมตัวของเด็กผู้หญิงเจ็ดคนนะคะก็ตอนแรกมีพี่พิมพ์ก่อนแล้วก็ตามด้วยพี่เฟย์แล้วก็พี่ใหม่ป่ะแล้วก็พี่จุ้ยพี่เฟย์แพทแล้วก็พี่หลิวค่ะก็คือแบบ
ครับ
Siamese Kittenz ก็หมายถึงแบบลูกแมววิเชียรมาศใช่ไหมก็แบบเหมือนแสดงถึงความเป็นไทยอะค่ะแล้วก็เห็นผู้หญิงอะค่ะก็เหมือนกับการเลี้ยงลูกแมว
อ่ะ ใช่ แมวมักจะขี้อ้อนอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ ถ้าพูดถึงแมวไทยก็ต้องวิเชียรมาศส่วนถ้าพูดถึงไอดอลไทยก็อยากให้เป็น
อ่ะ
Siamese Kittenz ค่ะ
ไอ้ยา
น่า
โอ้ ตอบดีมากนะฮะนี่เตรียมคำตอบมานานยังครับ
ไม่ค่ะ
เอาไม่นะ
สดๆเลย ได้รับการทับทามในแบบยังไงบ้างครับว่าเออเราจะมีการแบบเออตัดจัดตั้งวงเป็น Siamese Kittenz แบบนี้และแต่ละคนเริ่มต้นมาได้รับการเชิญชวนมาในลักษณะแบบไหนบ้างครับ
อ่ะ
ทุกคนเกิดจากการที่โปรดิวเซอร์เข้า Facebook
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโปรดิวเซอร์เข้า Facebook
ค่ะนี่จริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ เจอไปเรื่อยๆแล้วก็หาไปเรื่อยๆ
เขาก็หาคนหนึ่งก่อนคือพิมพ์เริ่มจากพิมพ์ที่เป็นเด็ก
ครับ
เด็กข้างบ้าน
ข้างๆบ้าน
เด็กข้างบ้าน
แล้วก็เริ่มค่อยๆหาคนอื่นไปเรื่อยๆจากตรงหาเพื่อนใกล้เคียงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็เริ่มหาไปเรื่อยๆเอาคนไหนถูกใจก็ทักไปแล้วก็ดูเขาสนใจหรือเปล่าก็ให้ไปอัดเสียง
เหมือนคนแปลกหน้าทักเฟซบุ๊ก
แล้วเออเราจะถามเลย
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมากไม่กล้าตอบเลย
เขาทักยาวมาเป็น paragraph ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าสนใจมา test เสียงไหมครับ
แล้วตอบว่า
ก็
ก็ไม่ค่อยกล้าค่ะไม่ค่อยกล้า
นาน
สามเดือน
สามเดือนค่ะ
หนูเงียบไปนานมากลูก
ค่ะเขาทักว่ามิถุนาหนูตอบว่าธันวา
และแล้วทำไมถึงมั่นใจแล้วกลับมาที่วงนี้ได้ครับ
หนูไม่เห็น message อะค่ะ
โอเค
คืออันนั้นหนูไม่ได้กลัวลูกหนูแค่ไม่เห็น message ลูก
ในเรื่องของคอนเซปต์ว่าเออทำไมต้องมีชุดนักเรียนผูกเปีย
อ่ะมีโบด้วย
สไตล์เพลงแบบสไตล์แบบประมาณอย่างนี้
ครับ
เหมือนไอดอลญี่ปุ่นหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยมีคอนเซปต์รวมๆออกมาเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วเรามีความเป็นไทยนะคะ ถ้าดูแค่ครึ่งบนนะคะ ถักเปียจะเป็นแบบนักเรียนไทยค่ะ
อืม
สังเกตได้
เหมือนคอนแวนต์หญิงล้วนอะไรอย่างเงี้ย
ชุดเหมือนเด็กนักเรียนเอกชนนะคะ
ใช่ ครับ
ส่วนกระโปรงข้างล่างก็จะเป็นแบบเด็กญี่ปุ่นก็คือถุงเท้ายาวแล้วก็กระโปรงค่ะ
อ่าฮะ มีเปียะโบแต่ละคนจะไม่เหมือนกันครับ มีความหมายไหมลูก
ไม่ค่ะเลือกเองเลย
เลือกเอง
ไม่ไม่ได้เลือกนะ
ไม่อยากได้อะไรก็เอาค่ะ
ไอเราเข้าใจว่าเฮ้ยสีแดงสดใสและคนที่ติดตามสีขาวบริสุทธิ์ไม่มีเลย
ไม่มีค่ะพี่หลิวแย่งสีชมพูเป็นคนแรกแบบ
หลิวต้องสีชมพูคนต้องการสีชมพูค่ะ
แล้วทุกคนเลือกกันเองแล้วสุดท้ายก็
คนที่สองขาวสีขาวค่ะ
โยนสีแดงให้ เพราะเขากลัวดำ
ไปเลย
อ๋อกลัวดำโอ้ยไม่ต้องกลัวลูกโอ้ยไม่ได้พูดนะผมไม่ได้พูดนะ
ไม่เป็นไรค่ะไฟขาวไฟขาว
เออแต่ไฟเราแรงมากนะครับน้องขาวขึ้นมาเลยนะครับจะสังเกตว่านอกจากรูปแบบคอนเซปต์แล้ว character แต่ละคนจะมีความแตกต่างกันด้วยนะฮะจะมีบ้ามากบ้าน้อยบ้าที่สุดบ้ามาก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 
แล้วมีเรียบร้อยไหมคะแบบไม่บ้า
ยังไม่เจอเลยครับลูกขา
เชื่อมั่นว่าก่อนหน้าที่จะมาทำเพลงแบบนี้เนี่ย
ครับ
ต้องผ่านการซักซ้อมอย่างเหน็ดเหนื่อยเป็นยังไงบ้างครับ
นั่นแหละ
การฝึกซ้อมต่างๆนานาจนกว่าจะมาเป็นถึงทุกวันนี้
อยู่คนโรงเรียนด้วย
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
ใช้เวลานานมากทั้งปี
ประมาณ
เพลงหนึ่งทั้งปี
เพลงหนึ่งมีแค่หนึ่งปี
ใช้เวลา
เดี๋ยวนะเพลงหนึ่งมีแค่หนึ่งปี คือหมายความว่าปีหน้าจะไม่มีเพลงนี้แล้วใช่ไหมโดน delete ออกจาก YouTube ใช่ไหม
แล้วก็ปีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ต้นปีเราก็จะอัดเสียงแบบกันไปอัดซึ่งห้องอัดอยู่ไกลมาก
ครับ
ช่วงกลางปีเราก็จะนัดกันค่ะไปเรียนเต้นซึ่ง
อ่า
ซ้อมเต้นก็
ก็คือตอนเย็นหลังเลิกเรียน
ใช่แล้วก็ซ้อมถึงประมาณสามทุ่มอะ
ว้าวหนักหน่วง
แล้วก็
ซ้อมถึงสามทุ่มนี่คือเริ่มซ้อมตอนสองทุ่มห้าสิบห้าใช่ไหมลูก
ฮะฮะ
พูดอีก
อย่างนั้นอย่าซ้อมเลย
หนึ่งทุ่มค่ะ
หนึ่งทุ่มเหนื่อยไหมยังเด็กกันอยู่เลย
มากแล้วกลับบ้านไปก็นอนตาย ก็แบบวันนั้นเราที่ฝนตกอ่ะ
มัน
กันบ้านไม่ได้ทำเลย
กันบ้านนี่ไม่ได้ทำ
กันบ้านนี่ไม่เอาเลย
บอกว่าเดี๋ยวนี่เรารายการเด็กเดี๋ยวอยู่ต้องบอกว่าเนี่ยต่อให้หนูซ้อมเรียนหนูก็ยังทำการบ้านและตั้งใจเรียนนะคะ ไปเลยนะ
ไม่มีค่ะต้องแบ่งเวลาไปทำตอนเช้าอย่างเงี้ย
ตอนเช้าคือลอกเพื่อน
โอเค
แล้วมาบ้านอย่าเอาทาง
ก็จริงๆก็การแบ่งเวลาของพวกเราก็แบบแบ่งให้
ก็แค่แบ่งว่าเวลานี้ถึงช่วงนี้ช่วงนี้
ให้แบบเอาเรียนเอาเรียนเป็นหลักก่อนนะคะแล้วก็
แล้วหลังจากเรียนเราก็แบบทุ่มให้กับ
ใช่ทุ่มให้งานนะเพราะว่าเราอยากให้ผลงานออกมาดีที่สุด
นี่
ช่วงจะสอบเขาก็อาจจะมีให้หยุดไปอ่านหนังสือบ้าง
ค่ะ
อ๋อ
แล้วเราก็ไม่อ่าน
เอาเอาฮัสกี้ไปเก็บไว้เลยครับ
ตัดตรงเดียวไม่อ่านนี่ทำอะไร
แค่คนเดียว คนอื่นเขาอ่าน
เอาคนอื่นเขาอ่าน
เออเขาหยุดซ้อมกัน
ไม่อ่าน
แพทนี่แบบ
เฮ้ยแพทก็อ่านนะ
อ่านนิยาย
ครอบครัว feedback จากทางบ้านคิดว่าอย่างไรกันบ้างครับกับการที่เออเรียนเสร็จปุ๊บโหต้องไปซ้อมต่ออะไรแบบนี้
เออ อ่ะ
ที่บ้านว่าไงบ้างครับ
เขาบอกว่าเป็นเพราะว่าเลือกที่จะทำเองค่ะ
พ่อแม่เหนื่อยไหมไปส่งไปแล้ว
ก็เลยต้อง
ก็
พยายาม
ทำให้เต็มที่
ก็ทำให้
เดี๋ยวนะคำตอบอารมณ์วะมึงเลือกเองใช่ไหมได้เหนื่อยก็เรื่องของแกจริงว่า
ประมาณว่าถ้าเราเลือกเอง
แต่เขาก็สนับสนุนนะแต่ก็คือ
ใช่ค่ะ
ก็สนับสนุน
แบบเราก็ต้องพยายามทำให้เต็มที่อ่ะเพราะว่าเราก็
อ๋อ
เราเลือกแล้ว
เลือกแล้ว
ก็คือเขาเขาจะสนับสนุนให้แต่ว่าเราเองก็ต้องเต็มที่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
โอ้เนาะงานพร้อมเรียนก็ต้องเต็มที่ด้วยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เป็นตัวอย่างที่ดีกับไอดอลเออกับน้องๆทางบ้านนะครับ
เพลงแรกที่เป็นเพลงเปิดตัวของเราเนี่ยซึนเดเระเพลงนี้มีที่มาอย่างไรมีความหมายว่าอย่างไรครับ
ซึนเดเระแปลว่าปากไม่ตรงกับใจ
อ่า
เหมือนผู้หญิงแอบรักผู้ชายแต่ว่าแบบไม่ค่อยแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม
ไม่กล้าแสดงออกมากกว่าแล้วก็แบบ
อ่า
ก็เขิน
เพลงนี้มันมีที่มาตั้งแต่
นานแล้วค่ะตั้งแต่เวอร์ชันโวคาลอยค่ะ
กี่ปีสามปีที่แล้วใช่มิกุร้อง
มิกุครับ
อ๋อครับผม
ก็คือโปรดิวเซอร์เป็นคนที่แต่งเพลงนี้ขึ้นมาอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ต้องการที่จะหาผู้หญิงเจ็ดคนมาร้องเพลงนี้อยู่
อ่ะ
อ่า
แล้ว
อ๋อ
ก็เลยเป็นการปล่อยเพลงไปลองเชิงก่อนเพื่อดูว่าเพลงจะ
ครับ
ว่าดูตลาดใช่
มีกระแสดีไหม
อ่า
แล้วพอได้การตอบรับดีมากๆ ก็เลยเริ่มที่จะทำวงอย่างจริงจังขึ้น
หา หาสมาชิกนะคะ
อ่า ครับ
มาฟอร์มเป็นวง Siamese Kittenz มา
งั้นขอหนึ่งอย่างเฟด
จ๋า
โชว์ซึนเดอเรลล่าของตัวเองให้ดูสักดอกได้ไหม เหมือนจะบอกรักแฟนคลับของเราหนึ่งสองสาม
จริงๆอ่ะไม่ได้ชอบแฟนคลับซะหน่อยนะ ไม่ได้อยากรักด้วย
คืออยากให้ดูปฏิกิริยาของหกคนที่เหลือนะฮะ ดูแพตตี้เต็มที่เลยพิเศษเป็นไรลูกเขินเหรอเอากลัว
อ่ะเมื่อกี้เรื่องของว่าที่มาที่ไปของเพลงแล้ว
ครับผม
การจะเริ่มออกมาเป็นเพลงแบบนี้ต้องมีการอัดเสียง
แย่
ครั้งแรกของการไปอัดเสียงไป casting เสียงครั้งแรกเป็นยังไงบ้างครับ
แย่ค่ะแย่มากคือเหมือนแบบไม่มีพื้นฐานการร้องมาก่อนอย่างนี้
เละเลยเละมากไม่มีไม่มีเลย
จริงเหรอ
ไปร้องก็อัดหลายรอบมากเพี้ยนหลายรอบมากค่ะ
คือครั้งแรกคือหลายเทคมาก
แบบใช้เวลานานมากในการอัดเสียงเพราะแบบเราลองแบบอาทิตย์หนึ่งก็ท่อนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแบบเรา
ครั้งแรกคือ
อ๋อ
ก็ลองเพี้ยนนะเสียงก็ไม่ได้ดี
ได้แค่ท่อนเดียวเลยคือโปรดิวเซอร์นัดสองชั่วโมงอัดกันไปสามชั่วโมงกว่า
ครับ อ่า
แล้วแบบว่าห้องอัดมันก็ไม่ใหญ่มากค่ะแบบบางทีไปอัดก็อัดทีละสามคนสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะมากก็วุ่นวายอีก
แล้วเราก็เล่นกันกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยห้องอัดแตก
แน่นอนว่าถ้าเกิดไปเจ็ดคนวุ่นวายแน่เพราะตอนนี้อยู่ในสตูเราก็วุ่นวายมากนะฮะ เราเป็นวงดนตรีใช่ไหม
ครับ
ไปโชว์ตามงานต่างๆเขามีการร้องสดแน่ นี่แหละปัญหาฮะ
นั่นล่ะ
เราจะไม่มีอีควอไลเซอร์มาปรับเสียงให้โอ๊ยเสียงสวยเสียงใส ร้องสดไหวไหมลูก
ต้องไหวค่ะ
ต้องไหวอยู่แล้วฮะ รายการเราไม่มีคำว่าไม่ได้เอามาพร้อมห้าสี่สามสอง
เกิน
เกินตัวของฉันให้เธอเข้าใจ เพียงคนคนหนึ่งที่มันต้องการจะมีความรักให้เธอมารักโอเคก็รู้ว่ามันเวียนเกินไปโปรดอย่ารำคาญก็รักมากมายแต่อาจจะมีที่ปากไม่ตรงกับใจ ถ้ำเธอวุ่นวายแค่ให้รู้เอาไว้ยังไงก็รักรักเธอ
น่ารักมาก เสียงดีมากตกเป็นไอดอล
ใช่
การเต้นทุกอย่างเนี่ยพร้อมเพรียงกันอย่างกับเกิร์ลกรุ๊ปมืออาชีพ
นี่ประชดหรือเปล่าคะ
เฮ้ยเรื่องจริงเรื่องจริง
หลังจากที่ เอ็ม วี ตัวแรกถูกปล่อยออกไป feedback ต่างๆที่เราเห็นมา
ครับ
มีโอ้โหคนชอบก็เยอะแยะ คนถามนั้นนู้นตอนนั้น
มีหมีมาติ่งเพียบเลย
เอออะไรอย่างนี้ คิดว่าไงบ้างครับ รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจนะคะ เพราะว่าแบบ
เพราะเราก็พยายาม
มีคนสนับสนุนนะคะ ทั้งข้อดีแล้วก็เอามาแบบ มันก็เป็นกำลังใจในการทำงานของพวกเราเนาะแล้วก็ทั้งข้อเสียคำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอามาปรับปรุงในเพลงต่อไป แล้วก็แบบเอามาเก็บมาคิดเนาะเราจะได้ไม่เหลิงด้วย
อ๋อ เก็บมาคิดนี่คิดว่าจะฆ่าพวกมันยังไงดีเอาไม่ใช่ใช่ไหม
มันต้องพัฒนาขึ้นค่ะ
ดีมาก
พัฒนาตัวเองในเพลงที่สอง
สมเป็นพี่ใหญ่นะครับพยายามตบเขาเรื่องให้ดูสวยงามมาก
เออ
เราสองคนก็พาออกนอกเรื่องตลอด
นี่ความน่ารักของเขานะครับวันนี้เราทำความรู้จักกับไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปกลุ่มใหม่ของไทย Siamese Kittenz แน่นอนว่าเขามาสู่สตูดิโอของเราทั้งทีคงไม่ได้คุยกันแค่นี้ครับ
ครับ
อาทิตย์หน้า
อือหือ
เรายังคงอยู่กับเขาและเจาะลึกถึงก้นบึ้งของแต่ละคนว่าแต่ละคนมีอะไรซ่อนเร้นอยู่ข้างในหรือเปล่า
ขนาดนั้น
เราจะเผาเรื่องลับๆของแต่ละคน แต่ละคนมีวีรกรรมอะไรที่น่ารังเกียจเดียดฉันน่ารักน่าเอ็นดูเราจะมาคุยกันต่อในสัปดาห์หน้าแต่ตอนนี้ครับพี่เล็ก
พักชมโฆษณาก่อนสักครู่เดียวครับ
อยากให้รู้ว่าหมดหัวใจ รักเธออยู่แล้ว